LAWMAN อย่าลืมเหลาหอกบ้างนะ
อ่า
หอกทู่แล้วนะ
ใช่เดี๋ยวนี้โจรมาเยอะนะท่านระวังตัวด้วยนะท่าน
เอาได้เลยท่านได้เลย
ท่านคิดยังไงนะโจรพวกนี้
ก็กระจอกมาเจ้าค่ะ
เออเออเออเอ้ย
ท่านจอนเรามาตรงนี้เถอะ ถ้าเหม็นกลิ่นคนที่กินกระทะ
ใช่แถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top pop star everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอ hot เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะ hot
ตายอะไรตายอะไร
ใช่แถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้สัตว์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสัตว์พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดอวยอวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้วได้ไม่ใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกี่ยวมันลื่นมึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรพวกอยากได้ไหมช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีนอยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนลงไปดีไอ้สัตว์พวกเพื่อนมึงเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว้นใส่ auto-tune พวกแม่งอย่างเลนย้อนไป10 ปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ that's a shame คิดว่าใหม่เรดบิทเขาทำมาก่อนไอ้สัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลง ไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณรมึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อ hot เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะ hot เหรอ hot เหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอ hot เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะ hot เหรอ hot เหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยไอ้เหี้ยใหญ่พูด พูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อยแม่งคงคิดว่ามันเท่กันไปเทนแบบเหี้ยๆเดี๋ยวก็โยเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปเตี้ยๆคิดว่าหล่อเย็ดเข้นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยคนละรันจังหวะไอ้น้องมึงมันแว้นจังหวะไอ้น้องอยากจะแทงจังหวะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้องโทรหาเพื่อนก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังหวะจะร้องเอื้อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อมึงเหรอทำแล้วปังปังพ่อมึงเหรอสัตว์ดานต่ำตามพ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อมึงเหรอไม่ยอมฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอ
สวัสดีนะท่านถ้ามือปืนมือใหม่มาแล้วนะ ท่านแซนโนข้าได้ยินมาคนพูดว่าเขาอยากเจอมือปืน
hot เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะ hot เหรอ hot เหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler hot เหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอ hot เหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะ
เย้
hot เหรอ hot เหรอโดนกันไป
พอดีฉันจะแจ้งเหตุนะ
โอ้ว่าไง
กี่ช็อตพวกนายอะช็อตเหรอ hot เหรอถ้าเป็นไม่รู้จัก
โจรอยู่
don't give a fuck เหรอช็อกเหรอไพ่ที่จั่วในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ
ว่าไงท่านว่าไง